สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ไม่มีสารคัดหลั่งที่จมูก รูม่านตาก็จะเปิดกว้าง เพราะอารมณ์มันเป็นความกลัว ไม่ใช่ความเศร้า แววตามันจะไม่เศร้าครับ ระบบประสาทมันพร้อมที่จะต่อสู้ ระบบทางเดินหายใจจะถูกสั่งให้เปิดกว้าง เสียงจะกังวาน ไม่อู้อี้ จมูกมันจะโล่ง ไม่มีน้ำมูก ไม่มีสารคัดหลั่ง ไม่มีน้ำตา มาฟังเสียงลุงพลนะ อยากฟังคุณหมอวิเคราะห์ลุงพลทางจิตวิทยา เรื่องนี้อธิบายได้ด้วยระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งโกหกไม่ได้ มีอยู่2ชนิดครับ ชนิดแรกเรียกว่าพาราซิมพาเทติก ชนิดที่2เรียกซิมพาเทติก เวลาคนเรามีอารมณ์เศร้า สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์จะสั่งให้ระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกทำงาน สั่งไปที่เส้นประสาทคู่ที่7ให้หลั่งน้ำตาเมื่อมีอารมณ์เศร้า น้ำตาจะหลั่งออกมาโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อมีอารมณ์เศร้า และจะสั่งผ่านเส้นประสาทคู่ที่3ให้รูม่านตาหดตัว แววตามันจะเศร้าไปด้วย สั่งผ่านระบบทางเดินหายใจ จะมีสารคัดหลั่งออกที่จมูก โพรงจมูกจะบวม เวลาพูดจาเสียงมันจะอู้อี้ คนที่ร้องไห้ด้วยความเศร้ามันเลยพูด ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ระบบประสาทอัตโนมัติอันที่2คือซิมพาเทติก จะเป็นระบบประสาทแห่งการต่อสู้ เมื่อมีความกลัว เช่นว่ากลัวความผิด เช่นลุงพล มันจะไม่ส่งผ่านไปเส้นประสาทคู่ที่7ให้มีน้ำตาครับ ไม่มีสารคัดหลั่งที่จมูก รูม่านตาก็จะเปิดกว้าง เพราะอารมณ์มันเป็นความกลัว ไม่ใช่ความเศร้า แววตามันจะไม่เศร้าครับ ระบบประสาทมันพร้อมที่จะต่อสู้ ระบบทางเดินหายใจจะถูกสั่งให้เปิดกว้าง เสียงจะกังวาน ไม่อู้อี้ จมูกมันจะโล่ง ไม่มีน้ำมูก ไม่มีสารคัดหลั่ง ไม่มีน้ำตา มาฟังเสียงลุงพลนะ
ให้เจ้าหน้าที่วอแจ้งเลยครับ ทางหน้าหลวงอะไรให้ดักหมดเลยครับ
ดูที่แววตาและน้ำเสียงเป็นแบบไหน ลุงพลไม่มีน้ำตา เป็นซิมพาเทติกที่ชัดเจน ร้องด้วยความกังวาน ไม่มีเสียงอู้อี้ น้ำตาไม่มี แววตาไม่ได้เศร้า แววตาที่กลัวความผิด ถ้าเขาเศร้าจริงไม่ต้องบีบน้ำตา ไม่ต้องพยายามร้องไห้ ศาลได้ตัดสินถูกต้องแล้ว คนทำผิด ถ้าคิดได้ก็ควรให้อภัยลดหย่อนโทษ ที่น่าเศร้าใจดันกลายเป็นวีรบุรุษ ฆาตกรกลายเป็นเซเลบ พยายามโบ้ยความผิดให้คนอื่น แต่ต้องจำนนด้วยหลักฐาน เส้นผมที่อยู่บนที่เกิดเหตุ รอยตัดเหมือนกันเด๊ะ เหมือนที่อยู่ในรถของลุง กลัวเยาวชนเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ระบบประสาทอัตโนมัติ มันบังคับไม่ได้ อย่าเอาฆาตกรมาเป็นวีรบุรุษเลยครับ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ